สวัสดีนักเรียนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ คุณนราหรือครูอ้วนนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศของวัยรุ่นนะครับโดยการเรียนรู้ที่สามนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม นะก็เป็น พฤติกรรมเสี่ยงนะฮะ ที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับ ปัจจัยและพฤติกรรมพฤติกรรมก็คือมีการสัมผัสแต่เนื้อต้องตัว นะครับ มันสามารถนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันได้นะครับความใกล้ชิดและความเผลอเลอนะครับแล้วก็การไปเที่ยวกลางคืนอาจจะมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ขาดสติแล้วก็การยับยั้งชั่งใจ นะครับการไปที่เปลี่ยวที่รกร้างตามลำพังโดยไม่ระวังตัว รวมไปถึงการเล่นอินเทอร์เน็ตเกมออนไลน์สื่อโซเชียลแล้วก็การมั่วสุมในร้านอินเทอร์เน็ต นะครับการดูสื่อต่างๆที่ทำให้กระตุ้นความรู้สึกแล้วก็การหลงเชื่อ ของบุคคลที่ ไม่น่าไว้ใจนะครับ ไปต่อครับ นอกจากพฤติกรรมแล้วจะมีผลเสีย มาดูผลเสียนะครับต่อการมีเพศสัมพันธ์นะ ก็คือ เกิดโรคติดต่อแน่นอนนะครับถ้าเราไม่รู้จักป้องกันนะครับมีอาการทำให้เราเนี่ยทรมานนะครับแล้วก็ ถ้ารักษาไม่ดีอาจจะเป็นการดื้อยานะครับแล้วก็บางโรคจะลุกลามไปทำลายอวัยวะต่างๆนะครับ ทำให้ร่างกายเนี่ยพิการหรือเสียชีวิตนะฮะหรือทำให้เป็นหมันหรือตั้งครรภ์นอกมดลูกนะบางโรคติดไปถึงลูกเลย นะครับอย่างเช่นโรคเอดส์เนี่ยทำให้ลูกเสียชีวิตหรือพิการได้นะครับบางโรคทำให้เป็นติ่งงอกหรือรอยแผลเป็นนะครับน่าเกลียดที่อวัยวะเช่นหูด หงอนไก่นะครับ เสียเวลาเสียเงินนะครับแล้วก็นำโรคไปติดคนที่เรารักด้วยนะครับอันนี้ผลเสีย นะครับ มาดู การป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนนะแล้วก็ยังไม่สมควรด้วยนะครับให้ถึงเวลาก่อนนะครับเมื่อไม่พร้อมก็ปฏิเสธ นะครับหลีกเลี่ยงในอยู่ในสถานที่เปลี่ยวนะครับ ก็เมื่อนะครับเขาบอกว่าเมื่อมีเพศสัมพันธ์ก็ควรใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีนะครับแต่ในวัยของเราไม่ควรทั้งนั้นเลยนะครับวัยเราเป็นวัยที่เรียนนะครับอันนี้ก็ มาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ นอกจาก การป้องกันแล้วมาดูการตั้งครรภ์ นะที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับในในวัยรุ่นนะแม่เลี้ยงแม่วัยรุ่นพ่อวัยรุ่นนะครับสาเหตุก็คือการตั้งครรภ์ไม่พร้อมเนี่ยมีหลายสาเหตุนะครับมักจะเกิดความ ที่เราไม่ เข้าใจเรื่องเพศศึกษานะครับแล้วก็อนามัยการเจริญพันธุ์นะครับเพศมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันการถูก ร่วมละเมิดทางเพศนะครับแล้วก็การคุมกำเนิดนะฮะ จะทำให้เกิดปัญหาการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมนะครับมีเพศสัมพันธ์โดยไม่สมัครใจแต่ไม่ใช่การข่มขืน นะฝ่ายชายไม่รับผิดชอบหรือรับผิดชอบแค่ช่วงแรกหรือระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเลี้ยงลูกที่เกิดขึ้นได้นะครับไม่มีครอบครัวหรือญาติพี่น้องรองรับ นะแล้วก็ต้องการศึกษาต่อไม่ต้องการถูกให้ออกจากการศึกษานะครับ อันนี้ก็คือการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมนะครับไปดูอีกข้อ ผลกระทบ ผลกระทบนะครับจากการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมนะครับเป็นยังไงก็คือหนึ่งก้าวสู่การเป็นพ่อแม่ก่อนวัยอันควรนะ ไม่มีความพร้อมแล้วก็รับสภาพการเป็น แม่วัยรุ่นไม่ได้นะครับนะมีผลกระทบด้านสุขภาพจิตนะด้านร่างกายแล้วก็ส่ง ผลไปต่อลูกที่เกิดมาด้วยนะครับมีผลกระทบต่อด้านสังคมทำให้เกิดพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับทำให้ออกจากการศึกษาก่อนวัยอันควรแล้วก็เสียงบประมาณทั้งครอบครัวแล้วก็ประเทศด้วยนะครับ มาดูนะครับเมื่อ เมื่อตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมแล้วนะครับ ก็จะ นำไปสู่การยุติการตั้งครรภ์อย่างผิดวิธีนะครับผลกระทบ นะจากการยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่ไม่ถูกกฎหมายนะครับก็มีคือหนึ่งผลกระทบทางกายเช่นการตกเลือดการติดเชื้อจากการยุติการตั้งครรภ์หรือการทำแท้งนั่นเอง อาจทำให้เสียชีวิตได้นะครับผลกระทบทางใจนะครับเช่นความรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับความกลัวอันตรายที่เกิดขึ้นกับร่างกายของตนเอง และการรู้สึกกลัวคนรอบข้างรู้และจะถูกประณามนะครับกลัวถูกจับเนื่องจากการ คิดว่าทำผิดกฎหมายนะกรณีพยายามยุติการตั้งครรภ์เนี่ยแล้วไม่สำเร็จอาจรู้สึกวิตกกังวลกับชีวิตในอนาคต นะครับนะ ไปดูหัวข้อต่อ อ่าดังนั้นการการป้องกันอ่าเรามาดูการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับ วิธีการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็มีหลายข้อด้วยกันนะครับอ่าอย่างข้อหนึ่งเรียนรู้ถึงความ คิดต่างกันนะครับของเพศชายหญิงนะเพศหญิงเพศชายในเรื่องเพศ อ่าสองวัยรุ่นชายควรคิดเสมอว่าวัยรุ่นหญิงเป็นเพศเดียวกับแม่พี่น้องควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ให้เกียรติกันนะครับสามควรหลีกเลี่ยงการถูกเนื้อต้องตัวเพราะอาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่คาดคิดสี่นะเราโตแล้วเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับเราจะมาเล่นเหมือนเด็กเล็กๆไม่ได้แล้วนะครับจะถูกเนื้อต้องตัวนะครับไม่ได้แล้ว นะผู้หญิงก็ต้องรักตัวเองด้วยนะผู้ชายก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงด้วย นะครับควรหลีกเลี่ยงการไปพักค้างคืน ร่วมกันเป็นหมู่คณะ ไปกันเองนะครับโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ไปด้วยนะครับ นะ เช่นนัดกันไปเที่ยวทะเลน้ำตกกันเองเนี่ยไม่ได้นะครับควรมีผู้ใหญ่ไปด้วยนะครับควรหลีกเลี่ยงการอยู่ด้วยกันตามลำพังในที่ลับตาคนนะครับแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการไปในที่สถานที่เปลี่ยวนะครับโรงแรมและสถานที่เริงรมย์ทุกแบบนะครับ เจ็ดนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ การมีนัดหมายกับเพศตรงข้ามในยามวิกาลนะครับแปดหลีกเลี่ยงการดื่มเหล้าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดทุกชนิดนะครับ เก้านะครับวัยรุ่นหญิงควรแต่งกายเรียบร้อยแล้วก็มิชิดไม่ควรแต่งกายที่มีลักษณะยั่วยุ นะให้ผู้พบเห็นเกิด อารมณ์ทางเพศได้เช่นใส่เสื้อผ้าสายเดี่ยวเกาะอกกระโปรงสั้นกางเกงรัดรูปเกินไปอันนี้ก็ นะเสี่ยงนะครับนะครับสิบหลีกเลี่ยงการคบเพื่อนหรือออกไปเที่ยวกับเพื่อนต่างเพศที่ไม่รู้จัก นะแล้วก็สิบเอ็ดควรหลีกเลี่ยงการออกไปเที่ยวหรือเดินทางในยามวิกาลหรือการเดินทางในที่เปลี่ยวนะครับแล้วก็สิบสองวัยรุ่นชายหญิงควรวางตัวต่อกันนะครับอย่างสุภาพให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่ควรมีการล่วงเกินทางเพศนะหรือวางตัวสนิทสนมจนเกินไป นะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะครับที่มาสอนนักเรียนในวันนี้นะครับนะหวังว่านักเรียนจะนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ นะแล้วก็รู้จักกับป้องกันตัวเองนะครับ นะ ยังไงก็ วันนี้ครูก็ขอจบเนื้อหาเกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศไปเท่านี้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ใน เรื่องต่อไปนะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ